บำนาญแห่งชาติเงินถ้วนหน้าผู้สูงอายุรับ สามพัน บาท ล่าสุดเสนอนายกแล้วใครติดตามข่าวนี้อยู่ดูด่วนค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลยนะคะ ข้อมูลในคลิปนี้หากท่านเป็นญาติๆนะคะ เป็นลูกเป็นหลานก็ฟังไว้ได้นะคะ จะได้รักษาสิทธิ์ให้กับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายของเรานะคะ ก่อนรับชมรับฟังรายละเอียดใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามค่ะ ดูจบแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์กดแชร์ได้เลยผมแชร์อยู่ด้านล่างของคลิปนี้แล้วนะคะ ล่าสุดนะคะก็ได้มีการเสนอนายกรัฐมนตรีนะคะ โดยคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมนั่นเองนะคะ ได้มีการเสนอให้นายกนั้นปรับเงินผู้สูงอายุนะคะ เป็นข้อมูลจาก Facebook Fanpage คณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมนะคะ โดยท่านประธานคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ได้มีการเสนอนายกไปนะคะ ทางระบบสวัสดิการของผู้สูงอายุหรือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ได้รับกันมา หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ซึ่งเป็นการปรับล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ก็เป็นระยะเวลา สิบ กว่าปีแล้วนะคะ นับมาถึงปัจจุบันเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่มีการปรับอัตราการจ่ายเลยนะคะ หกร้อยถึงหนึ่งร้อย บาทอัตรานี้เนี่ยมีมานานแล้วนะคะ จึงวิงวอนนะคะ ขอให้นายกรัฐมนตรีค่ะ ได้มีการปรับจากอัตราเบี้ยยังชีพหลักร้อยนะคะ ให้เป็นหลักพันค่ะ เนื่องจากว่าเศรษฐกิจทุกวันนี้นะคะ มีการปรับเปลี่ยนของราคาสินค้ามากแล้วนะคะ ค่าครองชีพสูงขึ้น โดยไม่จำเป็นจะต้องปรับจาก หกร้อยถึงหนึ่งพัน เนี่ยก้าวกระโดดไปเป็น สามพัน บาททันทีนะคะ ขอให้ค่อยๆพิจารณาปรับนะคะ เป็น หนึ่งพันสองร้อย เป็น สองพัน แล้วค่อยมาเป็น สามพัน ตามระยะเวลาก็ได้นะคะ โดยข้อเสนอนี้นะคะ ก็ได้เสนอไปแล้วนะคะ อยากให้รัฐบาลเนี่ยเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ หรือผู้เชี่ยวชาญนะคะ มาช่วยกันพิจารณาในเรื่องนี้ด้วยนะคะ มีการเสนอเข้าไปแล้วนะคะ ผลการพิจารณาจะเป็นอย่างไรจะเดินหน้าไปในแนวทางไหนนะคะ กดติดตามกันไว้ได้เลยนะคะ มาอัปเดตให้ค่ะทุกคน มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ ปรับตอนนี้นะคะ หกร้อย เป็น หนึ่งพันสองร้อย หรือปรับจาก หกร้อย เป็น สามพัน ไปเลยนะคะ ทุกคนมีความคิดอย่างไรนะ เห็นด้วยหรือไม่ คอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้ค่ะ สำหรับข้อมูลความคืบหน้าในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ